สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่ติดตามช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ วันนี้เราก็ได้พ่อของ น้องยาย่านะคะ มาด้วยช่วย ลงสับปะรดให้ สามสาวเรานะคะ เนื่องจาก ควาน สามสาวไม่สบายนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณในน้ำใจที่ได้ช่วยเหลือกันในยาม แบบวิกฤตแบบ นี้นะคะ นี่วันนี้ก็สามสาวก็มีสับปะรดกองโตๆนะคะ ได้กินอิ่มแน่นอนนะคะ เนาะน้ำค้างเนาะ น้ำค้างขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณก่อน ขอบคุณค่ะ แหม นี่นะคะ ก็ขอขอบคุณ FC บัวบานด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ทำให้สามสาวได้มีสับปะรดกองโตๆได้กินอิ่มนะคะ นี่นะคะ ในวันที่ ควานไม่สบายนะคะ ก็ไม่ได้ออกไปตัดหญ้าก็ยังมีสับปะรดกองโตๆอยู่ต่อหน้าให้ช้างได้กินอิ่มนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ น้ำค้างขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ นี่นะคะ วันนี้แม่ควานก็จะเป็นควานจำเป็นนะคะ คอยโยนหญ้าโยนน้ำให้สามสาวได้กินนะคะ เนื่องจากควานจอยไม่สบายนะคะ เราก็ต้องช่วยเหลือกัน ไปก่อนนะคะ ว่ายังไงน้ำค้าง นี่นะคะสามสาวก็ได้กิน อิ่มกันไปเลยนะคะ วันนี้แต่ไม่มีควานนะคะ ก็ต้องรอพี่จอย มีแรงก่อนเนาะแล้วก็เราจะให้ออกมาดูสามสาวกันอีกรอบนะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณในน้ำใจของชาวช้างทุกคนด้วยนะคะ ที่ช่วยเหลือกันในยามลำบากแบบนี้นะคะ วันนี้สามสาวก็สามมุมเลยนะคะ เราจะให้น้ำค้างอยู่ในโรงหนึ่งเชือกนะคะ เพราะว่าเจ้าน้ำค้างนี่จอมพลังนะคะ ถ้าไปอยู่ ไกลแม่ไกลน้องเจ้าน้ำค้างจะ ปลดโซ่หนีเที่ยวนะคะ นี่ เราก็เลยต้องให้เจ้าน้ำค้างมาอยู่ใกล้ๆแม่ใกล้ๆน้องค่ะ อยู่ในโรง เจ้าน้ำค้างไม่สามารถอยู่ใกล้แม่ได้นะคะ ถ้าอยู่ใกล้แม่เป็นระยะเวลานานๆนะคะ แม่ดาวก็จะมีความรำคาญเจ้าน้ำค้างประมาณหนึ่งเลยนะคะ เพราะเจ้าน้ำค้างเป็นช้างขี้เล่นนะคะ ไม่ค่อยอยู่นิ่งๆเหมือนเจ้าน้ำทิพย์ ก็จะอาจจะทำให้แม่รำคาญ แล้วก็อาจจะทำร้ายลูกก็ได้นะคะ เพราะว่าแม่ละอองดาวก็ ท้องก็เริ่มโตแล้วก็ ขี้หงุดหงิดนิดนึงนะคะ จะชอบอยู่แบบ นิ่งๆนะคะ วันนี้ก็ได้กินอิ่มกันไปเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ก็อยู่กับความจำเป็นไปก่อนนะคะ น้ำค้าง ก็แม่ดาวแล้วก็เจ้าน้ำทิพย์นะคะ นี่ก็จะอยู่กับแม่ควานทั้งวันเลยนะคะ แม่ควานก็จะออกมาโยนหญ้าแล้วก็อากาศร้อนๆหน่อยนึงก็จะโยนสายยางให้ สามสาวได้กินนะคะ นี่สามสาวก็จะอยู่กับ แม่ควานทั้งวันเลยค่ะ เนื่องจากควานจอยไม่สบายนะคะ เรามีกันแค่2คนนะคะ เราก็ต้องช่วยเหลือกันเนาะแต่อย่างน้อยเราก็มีเพื่อนควานช้างนะคะ ที่ได้ช่วยเหลือกันในยามลำบากแบบนี้นะคะ นี่ ก็ได้ขนสับปะรดกองโตๆมาให้สามสาวดาวซิ่งได้กินในวันนี้นะคะ ก็รู้สึกขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็ยังขอบคุณไปยัง FC บัวบานอีกครั้งนะคะ ขอบคุณจากใจเลยนะคะ ที่ได้ระดมทุน ให้เป็นสับปะรดกองโตๆ อยู่ ต่อหน้าสามสาวนะคะ ได้กินอิ่มกันไปทั้งวันเลยนะคะ วันนี้ เดี๋ยวแม่ควานก็จะเข้าบ้านนะคะ ไปดูควานจอยด้วยนะคะ ว่าค่อยยังชั่วยังนะคะ ก็จะไปหาข้าวหาน้ำให้ควานจอยกินนะคะ นี่วันนี้ก็จะให้สามสาวอยู่ในโรงไปก่อนนะคะ แล้วสายๆเราก็จะออกมาหาสามสาวอีกนะคะ ก็ฝากช่องสามสาวดาวซิ่งด้วยนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ